สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ อาจารย์จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ของทั้ง 12 ราศีนะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่นะครับยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เขามาหาอาจารย์ที่ @209 ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ หลังจากที่แอดไลน์ Official เขาเข้ามาแล้วนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ อาจารย์จะไม่ต้องมาทักกลับนะครับว่าติดต่อเรื่องอะไรนะครับ 1. ชื่อ 2. วันเดือนปีเกิด 3. เวลาเกิด 4. จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้รอสักครู่นะครับ ถ้าอาจารย์มีเวลาในช่วงเวลานั้นอาจารย์จะรีบผูกดวงลัคนาและแจ้งกลับเลยนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ ไปทำการนะครับ เช็คข้อมูลการพยากรณ์แบบภาพรวมในที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ แล้วถ้าท่านใดติดตามนะครับ ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel มาสักระยะหนึ่งก็จะพอทราบนะครับว่าช่องทางนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมล่วงหน้าอย่างน้อยๆ2เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ย มากกว่า 4 เดือนแน่ๆแล้วนะครับ แล้วคลิปของการพยากรณ์สำหรับเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ อาจารย์จะทำการอัพคลิปนี้ขึ้น YouTube นะครับในวันที่ 25 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ แต่วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอย่างนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ เพราะว่าในปีพุทธศักราช2566 อาจารย์มีความตั้งใจนะครับที่จะทำการพยากรณ์แบบภาพรวมให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะ เตรียมความพร้อมวางแผนล่วงหน้านะครับ สำหรับทั้งปีพุทธศักราช2566 นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ติดตามชมนะครับทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ ถ้าใครได้ฟังนะครับช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel มาสักระยะแล้วครับ แล้วสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เขามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือใครสะดวกสแกน QR Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบนะครับ เพื่อ จะได้วางแผนนะครับ อะไรดีๆ เตรียมพร้อมลุย อะไรที่ไม่ดีหรือปัญหาอุปสรรคจะได้ระมัดระวังและก็ไม่ประมาทนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ แล้วอาจารย์ฝากกด Subscribe ทางอาจารย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่อาจารย์ทำการพยากรณ์แบบภาพรวมจบทั้ง 12 ราศีจนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ อาจารย์จะทำการนะครับบันทึกรายการในส่วนของโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ ให้เสร็จนะครับ ก่อนที่จะอัพขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามช่องทางนี้ไว้นะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับในช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพกัมมะก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารก็ยังอยู่ในเรือนภพมรณะนะครับ จนถึงวันที่2ตุลาคมนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะยกเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนนะครับตั้งแต่3ตุลาคมจนถึง14พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2566นะครับ นั่นหมายความว่า กัมมะมรณะมันมีมุมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งนะครับย้ายบริษัทนะครับจนถึงวันที่2ตุลาคมนะครับ แต่อย่างน้อยในช่วงเวลานี้นะครับถ้ามีมุมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเปลี่ยนแล้วดีแน่นอนนะครับที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าอีกมุมหนึ่งนะครับมีดาวใหญ่นะครับอีกหนึ่งดวงก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรนะครับมาร่วมกับดาวประจำตัวนะครับ ในเรือนภพสัจชะนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่เปลี่ยนแล้วดีแน่นอนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ชัดเจนนะครับและหลังจากวันที่3ตุลาคมไปแล้วจนถึง14พฤศจิกายนนะครับกัมมะสุภะนะครับได้คุมมิตรกับเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นการงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่จะดีมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงนะครับในช่วงเวลานี้จากนี้ไปนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับได้ฟังแบบนี้แล้วชาวลัคนาราศีกุมอย่ารอช้านะครับรีบเร่งนะครับลุยนะครับเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับที่อาจารย์พูดแบบนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้วันที่จะบันทึกรายการนะครับตรงกับวันศุกร์ที่3กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2566นะครับอาจารย์ก็จะทำการปล่อยคลิปนี้ ขึ้น YouTube เนี่ยวันที่25มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับอย่างน้อยๆคุณมีเวลาในการเตรียมความพร้อมมากกว่า4เดือนแน่ๆนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ในปีพุทธศักราช2566อาจารย์มีความตั้งใจที่จะทำการพยากรณ์ให้จบทั้ง12ราศีจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566นะครับให้เสร็จภายในเดือนเมษายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการจะเตรียมความพร้อมวางแผนไปยาวๆติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับและอาจารย์ฝากกด Subscribe ให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับการงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับชัดเจนนะครับจากนี้ไป และการเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนะครับดาวที่เรือนภพกระดุมพระก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับอยู่ในเรือนภพสัจชะนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนตั้งแต่19เมษายนปีพุทธศักราช2566ไปจนถึง29เมษายนปีพุทธศักราช2567นะกระดุมพระสัจชะนะครับ ก็ถือว่าในช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์นะครับมีรายจ่ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพบปะการเดินทางการสร้าง connection นะครับ หรืองานเลี้ยงสังสรรค์ในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนบริหารจัดการเรื่องการเงินเราให้ดีๆนะครับ ใครที่ฟังคลิปของอาจารย์มาตลอดก็จะพอทราบนะครับจริงๆก็จะทราบตั้งแต่เดือนก่อนเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel จะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อยๆ2เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นการพยากรณ์มากกว่า4เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะเตรียมความพร้อมวางแผนการล่วงหน้าติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปทราบข้อมูลนะครับในระยะประชันชิดนะครับหรือ ใกล้ๆจะถึงเวลาเนี่ยโอกาสที่คุณจะตั้งหลักหรือว่าโอกาสที่คุณจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยมันจะยากมากนะครับก็ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วก็คือมีมุมมีกินมีรายจ่ายนะครับก็จริงแต่จ่ายไปแล้ว ส่งผลดีกับเราไหมหรือเอาไปสร้าง connection ต่อยอดมันดีกับธุรกิจของเราหรือไม่นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนแต่ยังไงมุมนี้ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายก็จริงแต่ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้กระทบอะไรนะครับชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีมุมที่ต้องระมัดระวังนะครับจะต้องระวังในเรื่องอะไรก็เดี๋ยวฟังกันต่อเลยนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคมนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่ในเรือนภพมรณะนะครับจนถึงวันที่17ตุลาคมนะครับปีพุทธศักราช2560ปัตตนิมรณะนั่นหมายความว่าเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับจนถึง17ตุลาคมเนี่ยมันมีมุมมีเกณฑ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีมุมมีเกณฑ์จะมีอุปสรรคปัญหาไม่ราบรื่นนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่หลังจากวันที่18ตุลาคมนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวอาทิตย์ก็จะยกเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ จนถึงวันที่16พฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับในมุมนี้นะครับหลังจากวันที่18ตุลาคมแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลเพียงแต่ว่า ในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็ต้องระมัดระวังในมุมแคบนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีดาวอีกหนึ่งดวงนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับโคจรนะครับมาเล็งนะครับดาวเสาร์นะครับซึ่ง กลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ในภาพมุมแคบก็ต้องระมัดระวังมุมกว้างมุมใหญ่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับเหตุผลที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวดวงใหญ่อีกหนึ่งดวงนะครับที่โคจรมากลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมนะครับตั้งแต่1มีนาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วก็จะอยู่ไปยาวๆจนถึง12กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2569นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีมุมมีกิจที่ต้องระมัดระวังนะครับ มันก็จะมีคำกรอนเก่าไว้ว่านะครับเสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมนี้เองมันก็อาจจะมีมุมมีเกณฑ์ที่มีปัญหานะครับ แต่ก็ได้คู่มิตรนะครับใหญ่กับเจ้าเรือนนะครับก็ถือว่าปัญหาอุปสรรคมีแต่มันก็มีตัวช่วยนะครับเพียงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะส่งผลมากหรือน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของชาวลัคนาราศีกุมนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับที่อาจารย์บอกแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับบอกเพื่อให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามุมไหนที่มันมีมุมมีเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังก็ต้องบอกครับว่าต้องระมัดระวังนะครับ แต่มันก็จะมีมุมว่าอ้าวแล้วมีตัวช่วยไหมถ้ามีตัวช่วยมันก็ผ่านไปได้ไม่ยากนะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้นะครับเกี่ยวกับพื้นดวงท่านเองอย่างละเอียดนะครับว่าเอ๊ะแล้วมุมนี้มันจะส่งผลอย่างไรกับพื้นดวงชะตาท่านนะครับก็สามารถมาเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์ได้นะครับชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของช่วงเดือนตุลาคมนะครับจนถึงวันที่แค่ 14 ตุลาคมมันอาจจะมีเรียกว่าโรคน่ารำคาญโรคแบบว่าจุกจิกทำให้เราหงุดหงิดหัวจิตหัวใจเช่นพวกโรคผิวหนังอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่อย่างอื่นก็ไม่ได้มีมุมมีเกณฑ์อะไรนะครับก็ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นให้เราทราบแบบนี้แล้วเราจะรู้ว่าอ๋อมันมีมุมมีเกณฑ์แบบนี้เราจะได้ระมัดระวังอะไรที่ดีเรื่องการงานเราก็เตรียมตัวลุยให้เต็มที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช2566 จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อไปประกอบการตัดสินใจนะครับที่คุณจะเตรียมความพร้อมในการที่จะลุย รับสิ่งดีๆที่เข้ามาหรือระมัดระวังตัวไม่ประมาทนะครับอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับว่า คุณเตรียมความพร้อมก่อน สิ่งที่จะเกิดขึ้นหนักก็จะกลายเป็นเบาไม่ได้หมายความว่ามันเกิดกับคุณน้อยนะครับเพียงแต่ว่าคุณระมัดระวังตัวไม่ประมาทเนี่ยครับมันก็จะส่งผลนะครับชัดเจนนะครับตามที่อาจารย์ได้บอกไว้นะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ